ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบต Huawei GR5 2017 กันนะครับ ให้เราใช้เล็บนะครับพยายามงัดตั้งแต่ช่วง ช่องเสียบแบตนะครับ เลาะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับจากนั้นเรายกกล้องหลังออกก่อนนะครับแล้วก็ ปลดสายแพร3เส้นนี้นี่นะครับ เขาก็จะติดกาวอยู่อันนี้ก้อนนี้ผมเปลี่ยนไปเมื่อก่อน ปี 2019 โอ้ตั้ง4ปีนะ คุ้มค่ามากตัวนี้เอาไว้ใหม่ 11 11 2 3แล้วก็ ทำการใส่สายแพร3เส้นนี้เข้าไป ครับตอนใส่สายแพรกล้องนะครับเรา เอาออกจากแผ่นเพจตัวนี้ก่อนโอเคนะครับ เมื่อสายแพรเรียบร้อยนะครับเราก็ ขันน็อตกลับเข้าไป นะครับตอนปิดฝาครอบนะครับให้เราใส่บริเวณด้านบนก่อนโอเคนะครับเราก็เทสกล้อง ปกติทุกอย่างแล้วนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ